ทุกคนผมได้โดน Lest สิงร่างมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็จะมานำเสนอ Chandra หรือผู้ปกครองกันนะครับ
ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็นี้ครับผมหลังจากที่ Lest เนี่ยเอาผู้ปกครองนะหรือ Chandra นะครับผมมาเล่นใน SWC สองพันยี่สิบสาม นะฮะแล้วก็โชว์ลีลาต่างๆ เราเอามาใช้ที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ ก็เริ่มเราเริ่มมีการเห็นผู้เล่นหลายๆท่านเอาเจ้าตัวนี้มาใช้ตามกันแล้วนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าอันนี้มันใช้งานได้ค่อนข้างดีมากทีเดียวนะครับ แล้วก็โหเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเจ้าตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มจากข้อมูลพื้นฐานของ Chandra นะครับผมเป็น monster สาย เอช พี นะครับหน้าเลเวลสี่สิบ นะฮะ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย อ่า อ่า หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม Attack อยู่ที่ หกร้อยสี่ นะครับ Defense อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ Speed ค่อนข้างต่ำอยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับ แต่ว่าจุดเด่นของตัวนี้ก็เป็นสาย เอช พี แล้วก็มีความสามารถทั้งในเชิงของการช่วยเหลือทีมได้ยังไงบ้างมาดูนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะ Leader Skill ของเจ้าตัว Chandra นะครับอ่าก็คือมันจะเพิ่ม Attack Speed ให้กับเพื่อนๆในทีมเนี่ยได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ เริ่มจากท่าเด็ดของเจ้าตัว Chandra ก่อนนะครับ นั่นก็คือ Trick of Water นะครับท่านี้เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด slow นะครับผม debuff slow นะครับสอง turn ได้โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำการเพิ่ม Attack Bar ให้ทีมเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว การเพิ่ม Attack Bar ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเท่ากับจีนน้ำเพิ่มเลยนะครับ และท่านี้ข้อดีของมันอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะเป็นการโจมตีที่รุนแรงตาม เอช พี ด้วยนะครับ ก็จะตรงกับสายของมันเลย ซึ่งท่านี้ก็ถือว่าเป็นท่าหนึ่งที่ทำ damage ได้ดีด้วยนะครับทำให้ศัตรูติด slow ด้วยนะครับ และนอกจากนี้ก็คือทำให้เพิ่ม Attack Bar ฝั่งเราด้วย ซึ่งอันนี้มันเป็น mechanics หนึ่งที่แบบว่า Lest เขามองเห็นแล้วเขาเอามาเล่นในการแข่งขัน แล้วก็ได้ผลที่ดีมากๆเลยด้วยนะครับ ก็ท่านี้ถ้าอัพเต็มนะครับ activation นะครับผมหรือว่าการทำให้เกิดเอฟเฟกการติด slow เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากอันนี้คือยังไม่คำนวณ Lest นะครับ ก็ท่านี้เห็น cooldown สี่ turn ก็จริงเป็นท่าตีหมูด้วยนะครับ แต่ว่ามันสามารถที่จะลด cooldown ได้อย่างรวดเร็วได้จากท่าสองนะครับ สาเหตุที่เรียกตัวนี้ว่าผู้ปกครองเนี่ยนะครับ นี่ก็คืออีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือท่าชื่อ Defend นั่นเองนะครับ ชื่อท่าแบบดูแบบสั้นๆพื้นฐานแบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็น buff ที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นการโยน buff อันหนึ่งให้กับเพื่อนในทีมนะครับ buff อันนี้ก็จะเป็น buff ที่ชื่อว่า Escort นะครับ เป็น buff โล่ที่เป็นเป็นโล่ปกป้องให้เพื่อนในทีม และเพื่อนในทีมตัวนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้ buff นั้น และถูกศัตรูโจมตีนะครับ Chandra จะวิ่งออกไปต่อยฝั่งตรงข้ามให้นะครับอ่าซึ่งอันเนี้ยมีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็มีอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมถึงเรียกว่าผู้ปกครองว่าท่านี้เนี่ยแหละนะ ก็เป็นอ่าเป็น buff ที่เอาไว้ดูแลเพื่อนเพื่อนในทีมหรือว่าน้องๆในทีมอะไรอย่างเงี้ยหรือลูกหลานในทีมนะครับอ่านี่ครับผมก็อ่า แล้ว damage ที่ได้รับจากโล่เนี่ยคือครึ่งหนึ่งด้วยที่จะเข้าไปไปที่ชันดรานะครับ แต่ท่านี้ต้องระวังนะครับผมเพราะว่าเอ่อมันจะมันจะถูกไปนับรวมในอ่าเป็น buff ที่เอาไว้แบบป้องกันการลด damage อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้ามันมีเจ้าตัว monster บางประเภทเนี่ย ที่แบบสามารถยิงทะลุเอฟเฟกของการลด damage ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ดี เค ไฟท่าสอง sniper อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยิงทะลุท่านี้มาเลย แล้วบุตรหลานเราก็จะตายไปเลยนะครับ ต้องระวังด้วยนะฮะ เนี่ยแล้วก็ทีนี้มาพูดถึงท่าหนึ่งกันท่าหนึ่งนี่ก็มีประโยชน์มากนะครับโจมตีศัตรูนะครับผมเนี่ยท่าแรก crushing blow นะโจมโจมตีศัตรูนะครับทำการลบ buff หนึ่งอันนะครับผมด้วยโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอกาสการลบ buff นี่เยอะสูงมากนะครับอ่าแล้วก็ท่านี้นะครับผมถ้าเกิดว่าอ่าจะเป็นการโจมตีตาม max เอช พี ด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสการ stun สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าท่านี้ก็โอกาส stun ด้วยความที่เอฟเฟกมันมีหลายอย่างมากนะครับมันก็ ทำให้ rate ของ stun เนี่ยอาจจะต่ำซะหน่อยนะครับแต่ว่าโอกาสในการลบ buff เนี่ยถือว่าสูงมาก แล้วก็เราสะท่านี้เป็นท่าที่เอาไว้ต่อยสวนด้วยนะครับซึ่งแบบมันก็ทำให้แบบลบ buff ก็ได้ติด stun ก็ได้ถ้าโชคดีนะและตัวนี้มันก็เลยเป็นตัวที่เล่นกับ rune stun ได้นัวมากๆเลยนะครับอ่าหลังจากปลุกแล้วนะครับผมนี่ก็จะ ได้ท่าแรกเสริมพลังขึ้นมานะครับ rune เนี่ยก็เดี๋ยวเราจะอิงจาก stun และ will ไปก่อนนะครับตัวนี้จริงๆเล่นเล่นได้หลายแบบมากเลย เล่นได้ทั้ง Swift เล่นได้ทั้ง อี เอ็กซ์ เล่นได้ทั้งได้ทั้ง stun เลยนะครับอ่าซึ่งอ่าอันเนี้ยก็คือในรูปแบบของ rune แต่ละแบบเนี่ยก็จะมีรูปแบบของทีมที่ใช้ด้วยเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับถ้าเราเล่น Swift เนี่ยนั่นหมายถึงว่าเราอยากจะจะให้ชันดราเนี่ยเป็นตัวออกก่อนเป็นตัวเร่งให้ทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้ก็เป็นรูปแบบของ stun ซึ่งรูปแบบของ stun เนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับ skill หลายๆตัวนะไม่ว่าจะเป็นท่าต่อยสวนก็มีโอกาสในการติด stun มากขึ้นจาก rune stun อ่าแล้วก็อ่าทั้ง Trick of Water เองอย่างเงี้ยก็เป็นท่าตีหมู่ที่ทำให้ติด stun ได้ง่ายอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือแบบอ่าเล่นอ่าเล่นตามลายของเลสมาเลยนะครับ อ่าแล้วก็ อันนี้ก็เดี๋ยว rune เราไปดูใน RTA อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดู skill test กันก่อนว่าทำไมเจ้าตัวชันราเนี่ยมันถึงเป็นตัวที่แบบเอ้ยใช้ได้ดีดีทีเดียวนะครับอ่าก็ ใน arena ก็ใช้ได้นะในสมัยที่ผมเล่นแรกๆนะครับชันราเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ผมเอาไว้สำหรับเป็น หัวหน้าทีมในการในการฟาร์มก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองในทีมของไฟมอนอะไรพวกนี้ดูก็ได้นะครับเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวฟาร์มที่ดีมากเพราะมันมี skill หมู่ที่ใช้งานได้ดีนะครับ ก็นี่ครับปุ๊บอ่าแล้วก็แต่เรามาดู skill กันก่อนนะครับก็นี่เราใช้ Trick of Water ดูนะครับเนี่ย Trick of Water ก็ทำให้ติดอ่าทำให้ติด slow ได้เพิ่ม Attack Bar ทีมเราเห็นไหมฮะอันนี้มีประโยชน์มากเลยนะแล้วก็ทำให้แบบถ้าเราใส่ rune stun ด้วยก็ทำให้มีโอกาสติด stun ไปด้วยนะครับ นี่ฮะก็ยิงปิ้วเข้าไปนะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูท่าหนึ่งกันบ้างนะครับ นี่ปุ๊บได้ทันใช้ไหมอ่าก็นี่เห็นไหมฮะท่าสามเนี่ยคุณจะอยู่ที่สาม turn ใช่ไหมฮะถ้าเราใช้ท่า defense เนี่ยปกป้องเพื่อนในทีมนะครับนี่ปุ๊บนี่ชึบนะครับเห็นไหม cooldown เหลือสอง turn ละแล้วพอเราออกไปต่อยท่าท่าหนึ่งด้วยอย่างเงี้ย clashing blow เนี่ยนะฮะอันนี้ก็เหลืออีก turn หนึ่งละนะครับก็รอชันราออกแค่อีกครั้งเดียวนะครับก็สามารถกลับมาใช้ท่าสี่ได้เนี่ยมันก็จะวนไปวนมาฝั่งศัตรูก็จะติด slow ใช่ไหมครับอ่าติด debuff slow ฝั่งเราก็ได้ attack bar เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันก็แบบทำให้แบบเร่งปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยได้เลยอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบฟาร์มได้ดีด้วยก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับนี่ Trick of Water ปึ้งเห็นเห็นไหมฮะอันนี้แรงไปหน่อย <laughs> อันนี้แรงไปหน่อยนะครับเนี่ยก็ปกป้องทีมก็ได้อะไรก็ได้นะแล้วก็ตัวไหนที่ใกล้ตายนะก็แบบโอ้โหชันราก็จะเป็นตัวที่แบบว่าขัดขวางได้ค่อนข้างดีมากทีเดียวก็เดี๋ยวเรา ค่อยๆฟาร์มนะครับแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยปึ้งพรวดนะครับ เนื้อหอมมากตัวนี้นะช่วงนี้นะครับ ใน World Arena จะเห็นกันค่อนข้างเยอะทีเดียวเอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูใน World Arena กันว่า set rune กันยังไงนะครับ นี่ อ่าก็เมื่อวานนี้ไปลอง test มาแล้วไปไป test drive ใน จี สอง มาแล้วนะครับทดสอบทำการขับขี่มาเรียบร้อยนะครับอ่าก็อันนี้ก็เป็นชันราที่ผมทำขึ้นมานะครับผมก็แอบไปดู replay ของเลสนะแล้วก็ทำการแบบ ดูลำดับการออกตัวอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้ขอเลสเขาดูพวก rune พวก speed อะไรอย่างนี้นะฮะก็อ่าก็เลยอ่าแกะข้อมูลมาจากตัว การเล่นของเขานะครับ เอาละมาก็อันนี้เป็น rune ที่ผมทำขึ้นมานะครับก็เป็น rune stun กับ will นะครับ นี่ฮะเป็น stun กับ will นะก็เน้นแบบ speed เอช พี อะไรอย่างนี้นะอันนี้ def ยังยังเพิ่มได้แต่ด้วยความที่ชันราเป็นสาย เอช พี ใช่ไหมชันรามันจะเป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบ เปราะมากนะก็คือ def def ต้นมันน้อยเพราะฉะนั้นก็เลยใช้ artifact ที่เป็น defense ใส่เข้าไปสองอันนะครับก็เน้นการลด damage จากพวกแบบธาตุที่มันเสียเปรียบอย่างเช่นพวกธาตุลมพวกอะไรอย่างนี้เนาะแล้วใน season นี้เราเราจะเจอธาตุไฟเยอะชันราก็จะเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าพอจะเอาไปสู้กับพวกธาตุไฟเหล่าเหล่านั้นได้นะครับถ้าเพื่อนๆมี rune ที่แบบว่ามีแบบเอ้ยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเล่นเป็น crit damage ได้เหมือนกันก็ทำ damage ได้ดีนะครับกับในกรณีที่แบบว่าฝั่งศัตรูเนี่ยแบบเอ้ยฝั่งเราเนี่ยมีตัวทำเกราะแตกตามไปด้วยในทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้ก็คือจริงๆท่านเล่นเป็น เอช พี ก็ damage ก็ไม่ได้แย่นะครับ damage ก็ไม่ได้แย่เป็นตัวปั่นป่วนที่ทำได้ดีแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นการโจมตีตาม เอช พี เยอะด้วยก็ทำ damage ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ อ่านี่ก้อนขวานะครับก้อนขวาก็พยายามเน้น artifact ที่เพิ่มความแม่นยำ skill หนึ่งกับสามนะครับเพราะว่าท่าสองเนี่ยมันไม่ได้ใช้ทำอะไรเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ accuracy หรืออะไรนะครับ อ่าก็นี่ครับก็เป็นชันราที่ผมทำ accuracy อาจจะน้อยแต่ว่าจากที่ test มาอันนี้ก็พอใช้ได้ทีเดียวนะเราก็เพิ่ม accuracy skill ท่าสามกับท่าหนึ่งสักหน่อยหนึ่งประมาณนี้นะครับส่วน stun เนี่ยอ่า rune stun เนี่ยมันก็จะติดได้ไม่ว่าจะติด glancing หรืออะไรอันนี้มันจะไม่นับเจ้าตัว accuracy นะครับก็เดี๋ยวเราไปดู replay ในเกมกันว่าลักษณะมันจะออกมาแบบไหนนะตอนนี้จะเห็นชันราหรือผู้ปกครองเนี่ยอยู่ค่อนข้างเกลื่อนมากใน World Arena เลยนะเนี่ยถ้าเราไปกดดู Buy Monster ตอนนี้เราจะเห็นว่าโอ้ชันราเนี่ยแบบโอ้โห มากันเยอะแยะเลยนะเนี่ย จี สอง ก็เอามาเล่นกันนะครับ เนี่ยเล่นมาบางคนก็เล่นเป็น first first อ่า first pick เหมือนเลสเลยอะไรแบบนี้ <laughs> นะครับชันดราเต็มไปหมดนะ เนี่ยครับผมเรามาดูกันนะว่าเขาเล่นกันแบบไหนนะครับ นี่ครับคนนี้ก็เก่งนะ จี สอง นะครับ แต่ว่าก็แน่นอนว่าชันดรามาก็จะเป็นตัวที่ ต่อสู้กับ ซาก้าอะไรพวกนี้ด้วย เพราะว่าซาก้าเนี่ยก็จะเป็นตัวตัวเป็นตัวที่ใช้กันในใน meta ณปัจจุบันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่จะเห็นไหมฮะว่าชันดราเนี่ย cooldown มันไม่ได้ยาวมาก แล้วแล้วตัวมันเองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบว่ายืนได้ในระยะยาวๆด้วยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าชันดราเนี่ยจะได้กลับมาไหมนะ อ่าอันนี้ก็น่าจะพอได้อยู่มั้งนะครับ เนี่ยก็แบบว่าก็มีการค่อยๆพยายามจะวิชชันดรากลับมานะ แล้วชันดราก็สามารถต่อยสวนได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ชุบชุบเนี่ย อิทธิพลของเลสนี่ถือว่า ทรงอิทธิพลมากเลยนะ หลังจากที่แบบว่าได้แชมป์ของปีนี้ไปนะครับ เนี่ยเขาก็แบบคิด meta อ่าเขาก็เอาตัวที่ เขาเอาตัวที่แบบว่าเขาอยากเล่นออกมานะครับ แล้วก็เนี่ยสามารถแสดงอ่าอิทธิพล อ่าแล้วก็มีอิทธิพลกับผู้เล่นทุกคนนะครับ ว่าเอ้ยตัวนี้มันส่งผลกับเกมจริงๆเขาก็เลยแบบมีการปั้นกันอย่างเยอะแยะเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวมาดูของผมกันบ้างนะครับผมเอาละ my battle นะครับอ่า อ่าลองจากอันนี้ก่อนลองจากอันนี้ก่อนนะครับชันดรามาเวล <laughs> ชันดรามาเวลนะครับ นี่ปึ้ง อ่าแล้วก็ผมก็จะลองเอามาใส่ในทีมเจาะดูนะครับ ก็อ่าผู้ปกครองของเกมนี้คือชันดรานะครับผมส่วนเด็กในทีมของเราก็คือเจ้าคาซันดรานั่นเองนะครับสองดราเหมือนกันนะคาซันดรา กับชันดรานะครับ เนี่ยนะครับก็เด็กน้อยของเราต้องปกป้องตัวเองก่อนนะ ผู้ปกครองช่วยด้วยผู้ปกครองยังยังยังมาไม่ทันนะตอนนี้นะ ผู้ปกครองยังมาไม่ทันนะครับ อ่า แต่เกมนี้ก็จะสนุกอยู่ระดับหนึ่งนะฮะเนี่ยโอ้โหเกือบไปแล้วนะศูนย์ เอช พี ทีมนะเกมนี้นะครับ อ่าก็เริ่มต้นมาอันนี้ก็เอาโดนทอยอื แสบมากลอล่าเนี่ยแบบเกือบไปแล้วนะเกือบคิดเกือบคิดนะฮะ เนี่ยใครเห็นแบบนี้ก็ว่าตาย อ่ะใส่โล่ก่อนนะผู้ปกครองวิ่งปื๊ดเอาเรือวิ่งชนก่อนนะฮะ นี่แล้วก็โอลิเวอร์ค่อยๆตัด attack bar อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคาซันดรากระโดดไปแทงปั้งนี่ แล้วก็ใครเห็นก็ว่าตายนะอันนี้ตอนแรกเนี่ยฮะชันดราก็ตายก่อนนะครับ เหลือก็เหลือสองตัวใครเห็นก็ว่าตายเกมเกมนี้ อ่าชันดราอาจจะไม่ใช่ใช่สปอตไลท์ของของเกมนี้เราอาจจะหยิบ replay มาไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นักเดี๋ยวผมจะเอาอันที่ชันดราแสดงพลังออกมาให้นะครับสักครู่หนึ่งนะ เนี่ยฮะเป็นเกมนี้เรียกว่าเกมศูนย์ เอช พี แล้วกันนะครับปึ๊กปึ๊กเกือบไม่รอดละ ดีไม่หลับมาปึ้ง คาซันดรากระโดดดึงไปทีหนึ่งนะนี่ ตับ อ่ะต่อชึกโอเคเป๋ยเรียบร้อยนะครับ แบบตัดกันนิดเดียวนะเกมนี้นะครับก็ถือว่าสนุกมากทีเดียวนะอ่า เดี๋ยวเรามาดูโซดีแอดกันนะครับ นี่ชันราเราได้ออกนะ นี่ก็ถือว่าแอบโชคดีระดับหนึงด้วยอ่าเจ้าตัววาเลนติสไม่โดนอ่าดึงปีกแล้วก็เพิ่ม cooldown นะครับ เนี่ยก็คือว่าชันราเนี่ยถ้ามันได้ออกหลังตัวลบนะครับ อันนี้ผมทำไว้ให้ให้มันออกหลังตัวลบในทีมนะ แล้วก็ เนี่ยสามารถทำสลง slow ได้เนี่ยครับดูจังหวะนะปุ๊บนี่เริ่มจากใส่ defense ก่อนนะวานติดเกือบตายนะครับ ใส่ slow ไปนะครับเนี่ยแล้วคือพอมี buff โล่ปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วฝั่งนู้นมีการสนหรือทำอะไรมาเนี่ยอ่าก็เนี่ยชันรามันก็สามารถที่จะ อ่าคือแบบวาเลนติสเนี่ยไปทำ provoke ใช่ไหมเราก็ใส่โล่ให้วาเลนติสใช่ไหมมันก็แบบมีโอกาสในการสวนเบิ้ล stun เลยนะครับ ก็คือจะเป็น stun และ double stun เลยนะ เนี่ยครับแล้วก็เอ่อถ้าเอามาเล่นคู่กับโควาซี่แล้วก็มีการลด cooldown อะไรเงี้ยมันสามารถที่จะแบบเอ้ยเนี่ยแปะเอ่อ escort ไปมาได้นะครับเนี่ยแล้วชันราก็ต่อยได้ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับอย่างนี้เลยนะครับโอกาสการต่อยท่าหนึ่งแล้วก็ใช้ rune stun ด้วยก็ถือว่าได้ผลค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ ไม่แย่ไม่แย่ อันนี้คือรวมถึงว่าต่อยธาตุลมต่อยอะไรอย่างนี้ด้วยนะได้เรื่องอยู่นะครับ นี่ครับปุ๊บอ่าเอาขึ้นมาใส่ปีกก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะช่วยทำให้ทีมแบบเอ่อสามารถที่จะเพิ่ม cooldown ได้นะครับเอ้ยเพิ่มเพิ่ม attack bar ได้ลดเอ่อลด speed ฝั่งศัตรูนะแล้วก็ทำให้ทีมเรามีตัวแบบคอยปกป้องตลอดเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แต่ว่าการใส่กับโอลิเวอร์ก็อาจจะต้องระวังหน่อยนึงตรงที่ตัวโอลิเวอร์เนี่ยมันอาจจะสลัด escort หลุดค่อนข้างเร็วเพราะว่า turn มันค่อนข้างจะต่อเนื่อง นะครับหรือพวกม้าลมพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกตัวที่แบบมันมีลักษณะของการแบบแบบกิน turn ได้เยอะนะครับมันก็จะสลัดพวก buff ต่างๆออกได้นะครับ ขออนุญาตคุณนุ้ยบิซ่านะครับขออนุญาตนะครับเกมนี้แบบว่ามันเป็นมันเป็นตัวอย่างของเกมที่ใช้ชันราได้ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวนะแล้วก็ เกมนี้ก็แบบว่าก็มีการแบบลองเอาโดเคบิไฟมาเล่นด้วยนะครับ เนี่ยเกมนี้ยังแบบว่าแต่อันนี้เกมเกมเกมนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นเรื่องของจังหวะนะผมได้จังหวะที่ค่อนค่อนข้างเยอะมากนะครับผมแต่ replay มันออกมาแบบมันออกมาตลกมากเลยนะครับก็แบบยังงงอยู่เลยว่ารอดมาได้ยังไงนะ อันนี้แบบว่าเกมให้จังหวะมานะครับ เออนี่ฮะก็มาถึงปุ๊บก็ตายหมดเลยนะแบบแทบจะแทบจะเป็นแบบเกือบจะสองต่อสี่แล้วอะอีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียวนะครับเนี่ยก็ใส่โล่ไปนะครับแล้วก็ปึ้งนี่ยิงท่าสามไปนะครับก็อันนี้เป็นข้อดีของการใส่ rune stun นะ แล้วก็เอาโดเคบิไฟนะ เอาโดเคบิไฟมาเล่นด้วยนะครับด้วยความที่แบบมันมี mechanic ของการที่อ่าโดเคบิไฟมันแบบมันสามารถแจก dot ได้แล้วมันก็ทำลาย เอช พี ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยลองเอามาเล่นดูนะครับ ก็ถือว่าอยากลองอยากลองนะครับสนุกดี เนี่ยครับก็ในอิมไวเข้าไปนะก็เนี่ยครับเพิ่มอ่าเป็นการแบบวน cooldown แบบรวดเร็วเนี่ยอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งแบบก็เล่นกับพวกตัวลด skill cooldown หนึ่ง turn ได้ก็นั่งดีนะเล่นกับซิบาร่าก็น่าจะดีด้วยนะครับเนี่ยต่อยปึ๊กมาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับก็แบบ เออผมก็แบบอ๋อไม่น่ารอดแล้วอะไรเงี้ยตอนนั้น <laughs> ฉันไม่น่าจะรอดแล้ว นี่ฮะก็โดนเตะไปตึ้มๆนะนะแบบอันนี้คือแบบว่าก็ทำ stat มาก็แบบแทงมากผมก็ตกใจเหมือนกันตอนที่ริวเตะนี่น่าจะไม่รอดแล้วนะตอนแรกคิดว่าอย่างนั้นแต่ว่าอ่ะก็ลองดูอยากจะรู้ว่าเกมมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ <laughs> พยายามกัดฟันลองเล่นต่อดู นะครับ แล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าอ่ะโอเคได้ได้ได้ยังพอรอดได้อยู่นะปั้นเกมมาได้ <laughs> นะครับเนี่ยแหละครับแล้วตีท่าหนึ่งนะครับปุ๊บอ่าเรียบร้อยปึ้ง นี่ฮะแล้วก็โดนยิงปุ้งไปแล้วก็นี่ครับผม Summon Heaven Gate นะท่านี้ก็เป็นท่าที่โอเคเลยนะมันก็แบบสามารถที่จะดูด buff ได้แล้วก็สามารถเพิ่มเลือดให้เพื่อนในทีมได้ด้วยนะครับ เนี่ยตีปึ้งไปทีหนึ่งนะเลือกที่จะลุ้นเลยนะครับแล้วก็เนี่ย Heaven Gate นะดูดเลือดมาเรื่อยๆนะครับคือถ้าแบบว่ามีจังหวะไหนสักจังหวะหนึ่งเนี่ยพลาดไม่ติดสัก debuff หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคุณนุ้ยได้ได้ได้ prop สักอันหนึ่งอย่างเงี้ยหรือว่าแบบว่ามีจังหวะที่แบบว่าลุกขึ้นมาหนึ่งตัวได้สตอง stun อะไรที่ฝั่งผมก็เกมมันไม่จะจะเกมจะไม่ออกมาอย่างนี้แน่นอนนะครับเอาละมาดูกันต่อนะครับสำหรับชันดรานะเป็นตัวที่แบบโอ้โหอะไรครับเนี่ย วนเยอะเหลือเกิน อืมจริงๆสำหรับคนนี้ต้องบอกเลยว่าแบบผมแพ้ผมผมแพ้คนนี้เขาก่อนหน้านี้เยอะมากเลยนะ เกมนี้ก็แบบว่าเอาชันดราออกมาเล่นแล้วก็ได้จังหวะที่สวยๆนะก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับว่าแต่เกมนี้นี่จะใช้ แอล ดี เยอะมากเลยนะฮะ เนี่ยอันนี้ลด Attack Bar ไม่ได้นะครับก็นี่ Glancing เข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูบทบาทของเจ้าตัวชันดรากันนะครับ เนี่ยเล็งปีดเข้ามานะครับแล้วก็เนี่ยใส่โล่ก่อนเลยตอนตัวไหนใกล้ตายใส่ก่อนนะครับแล้วก็เนี่ยยิงเข้าไปพอว่าพอติด slow เสร็จแล้วอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วก็แบบ double stun เข้าไปนี่คือแบบ อันนี้คือเกมฝั่งเราได้จะได้เปรียบขึ้นมากเลยนะครับทั้ง slow ทั้งเร่ง attack bar อย่างเงี้ยมันแบบมัน มีประโยชน์ มากๆกับเกมเลยนะครับ เอ่อเกมนี้ไหม อีตาน อ่าก็นี่แหละครับเห็นไหมแม้แต่จินยาวเองยังเล่นยังเล่นชันดราเลย นะครับ ยังเล่นชันดราเลยนะ อ่าก็เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นมอนเป็นมอนกระแสนะครับเป็นมอนกระแสนะครับก็อ่าก็ต้องขอบคุณเลสนะนะครับผมที่แบบว่าก็เนี่ยก็เอาเจ้าเจ้าตัวนี้ออกออกมาแสดงศักยภาพนะครับผมได้อย่างอ่าได้อย่างเด็ดดวงมากๆนะแล้วก็ทำให้คนรู้ว่าเอ้ยโอเค mechanics ในการเล่นตัวนี้มันน่าสนใจมากกว่าที่เราคิดไว้นะครับแล้วก็อ่าตัวนี้ก็เป็น monster ตัวหนึ่งที่เป็นสาย เอช พี ที่ดีมากนะมีความสามารถทั้งในการแบบไอ้ปกป้องนะครับเพื่อนในทีมหรือว่าลูกหลานของท่านนะฮะท่านผู้ปกครองของเรานั่นเองนะครับก็ประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย